ครับผมวันนี้จะพาเพื่อนๆไป ดูปัญหาสำหรับ ท่านที่อยากจะใส่ดุมย่อดุมแต่งนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ ดุมล้อที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ดุมล้อตัวนี้นะครับจะเป็นดุมล้อที่เขาเจาะรูซี่มานะครับ เป็นการเจาะรูซี่บังคับทิศทางมานะครับ ว่าง่ายๆว่าเขาบังคับให้ทิศทางซี่ไปทางด้านนี้นะครับ เราก็ต้องสอดตามทิศทางที่เขาได้กำหนดมานะครับเพื่อนๆ เราจะไปฝืนทิศทางไม่ได้นะครับ ในการประกอบในการสานนะครับ ก็ต้องไปตามทิศทางที่เขากำหนดมา นั่นนะครับ ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ในการสานซี่นะครับ ในการ สอดซี่นะครับเพื่อนๆสำหรับดุมย่อนะครับ บางยี่ห้อนะครับ บางยี่ห้อแล้วก็บางดุม นะครับ ที่เขาเจาะรูบังคับทิศทางมานะครับ ซึ่งบางทีอาจจะเป็นทิศทางที่เราไม่ถนัดในการประกอบแล้วก็ติดตั้งนะครับ อ่าอันนี้ใครซื้อมาก็ต้องดูดูด้วยนะครับว่าซี่เรา นะครับ อ่าซี่ที่เขาอ่ารูซี่ที่เขาเจาะมาเป็นรูเจาะตรงหรือเจาะเฉียงนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีเราไม่ถนัดจริงๆกับการประกอบรูเฉียงเฉียงนะครับเพื่อนๆ นะครับ ลำดับต่อมานะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ อ่าซี่คอสั้นซี่คอยาว แล้วก็วิธีการสอดซี่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่รับชมปัญหาไปแล้วหนึ่งปัญหารับทราบไปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็หลังจากสอดซี่ไปแล้วก็จะมีปัญหาอีก นะครับอ่าค่อยว่ากันไปทีละอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ สอดซี่สานซี่เองนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้นะครับก็ อ่าเดี๋ยวสอดซี่ให้เพื่อนๆดูไปก่อนนะครับ ซี่หนึ่งถุงนะครับ ซี่หนึ่งถุงจะมีซี่อยู่สองเส้นอ่า อ่ามีซี่อยู่สองอย่างนะครับเพื่อนๆไม่ใช่สองเส้นนะครับ มีซี่อยู่สองอย่างนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือซี่งอน้อยกับซี่งอมากเห็นไหมตัวบนจะงอน้อยตัวล่างจะงอมากนะครับ เรียกง่ายๆว่าซี่คอสั้นกับซี่คอยาวนั่นเองนะครับเพื่อนๆ สำหรับ ดุมนะครับดุมย่อนะครับดุมย่อดุมย่อนะครับเพื่อนๆดุมย่อจะใช้ซี่เบอร์หนึ่งเจ็ดสองในการประกอบนะครับเพื่อนๆ หนึ่งเจ็ดสองเด้อนะครับ ก็ นะครับงอน้อยนะครับสอด ลงไปก่อนรูเว้นรูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อครบ เมื่อครบรอบแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ อ่าเอาซี่คอยาว นะครับ มาสอด ตามรูที่เห็นนะครับ ตามรูที่เหลือนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเอาทีละฝั่งก่อนเอาทีละฝั่งนะครับ ตอนนี้เอาฝั่งด้านบนก่อนรูเว้นรูนะครับ อันนี้ก็ซี่งอน้อยนะครับเพื่อนๆซี่งอน้อยสอดไปรูเว้นรูเว้นรูไปก่อน นะครับ สอดให้ สอดให้รอบไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่สอดปั๊บ อ่าแล้วทีนี้รูที่เหลือนะครับ ก็เอาคอยาวมาสอดเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆด้านบนนี่แหละเอาแถวบนก่อน นะครับ นี่รูเว้นรูเหมือนเดิม นะครับ การสานแบบนี้นะครับ สอดจากด้านนอกเข้าด้านในเขาเรียกว่าการสานหลบปั๊มนะครับ สานหลบปั๊มก็คือสานหลบปั๊มดิสเบรกนะครับเพื่อนๆอ่าส่วนมากก็จะมีปัญหาอยู่ก็คือซี่จะไปชนกันกับ ปั๊มดิสเบรกนะครับเพื่อนๆปั๊มดิสเบรกหน้าก็เลยจำเป็นต้องสานหลบเข้าไปข้างในนะครับเพื่อนๆอ่า ต่อมาเราก็มาสานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับลืมบอกลืมนะครับอันนี้ก็คือผมลืมจริงๆนะครับว่า เราต้องทำการถอดนะครับนี่น็อตหกตัว นะครับน็อตหกเหลี่ยมหกตัวตรงนี้นะครับ เราต้องทำการถอดออกเพราะว่าเป็นฐานยึดจานดิสเบรกหน้านะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ นะครับเราก็ต้องทำการถอดออกนะครับ ถ้าไม่มีหกเหลี่ยมประแจ L นะครับ เบอร์สี่ก็งานเข้านะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราทำการคลายออกแล้วในขั้นตอนการประกอบ ถ้าเราไม่มีน้ำยาล็อกเกลียวก็เสี่ยงที่จะ เกลียวน็อตคลายนะครับน็อตคลายตัวออกนะครับ แอบน็อตไม่แน่นก็ประสิทธิภาพการเบรกมันก็จะมีปัญหาตามมานะครับ อันตรายนะครับ นี่อย่างน้อยเราก็ต้องหาน้ำยาล็อกเกลียวมาใช้นะครับ เพราะว่าเราขันเข้ากับอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมนี่มันจะยืดหยุ่นได้ง่ายนะครับ เพื่อนๆหลวมได้ง่ายเลย นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็สอดนะครับ คอสั้นสอดเข้าไปก่อนรูเว้นรูนะครับ นี่นะครับที่เหลือ อ่าเมื่อสอดครบแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นซี่คอยาวนั่นแหละนะครับ เพื่อนๆสอดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เมื่อเราสอดซี่จนครบแล้วนะครับ เราก็เอาซี่ไปตั้งกับ แท่นตั้งศูนย์แบบนี้นะครับ เอาให้ นะครับ กลมกลมได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นั่นแหละนะครับ เพราะว่าวงล้อแต่ละวงล้อที่ที่ถือมาที่ซื้อมานะครับ มันจะไม่ตรงไม่กลมบางวงล้อบิดเป็นตัว เอส มาเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็อีกเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เวลาไปซื้อวงล้อให้เล็งดูสักนิดนึงนะครับ ให้ลูบดูตรงข้อต่อด้วยนะครับ บาง บางยี่ห้อโอ้โหตรงข้อต่อนี่ดัดไม่ได้เลยเต้นกระดึบกระดึบกระดึบเลยนะครับเพื่อนๆอ่าดูกันด้วยนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ยางแบบ ไม่ง้อเหล็กงัดยางให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันนะครับ วิธีการใส่ยางแบบไม่ใส่ไม่ใช้เหล็กงัดยางนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เหล็กงัดยาง ปัญหาที่จะตามมาก็คือวงล้อถลอกวงล้อเป็นรอยนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าผมจะมีวิธีการใส่อยู่ก็จะใส่ให้เพื่อนๆดูไปเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่านะครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับยาง นะครับ ยางกับวงล้อใหม่นะครับ มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงอ่าไม่นิดแหละนะครับ วงล้อบางวงล้อนะครับ เราเอายางมาใส่มันจะขึ้นขอบยากยากนะครับ อัดลมเข้าไปเก้าสิบปอนด์ยังไม่ยอมขึ้นขอบเลย เสี่ยงที่จะระเบิดมากๆนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าบางทีวงล้อดี แต่เจอยางมีปัญหา นะครับไอ้ยางพวกเล็กๆเนี่ยไอ้ยางเล็กๆนี่มักจะมีปัญหานะครับ ขอบยางไม่ขึ้นขอบนะครับเพื่อนๆยางไม่ขึ้นขอบทีนี้ นะครับการที่เราจะเอาน้ำมันใส่นะครับ การที่เราจะเอาน้ำมันใส่ ก็ใช้ได้นะครับ เอาน้ำมันทาขอบยางหรือว่าบีบน้ำมันใส่ขอบยางแล้วก็อัดลมเข้าบางทีมันก็ขึ้น นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นทุกเส้นเสมอไปนะครับ บางเส้นหมดลมห้าถัง นะครับ ยังไม่ขึ้นขอบเลยก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะไล่ยางเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับ โดยใช้มือนี่แหละนะครับ เป็นตัว กดยางเข้านะครับอ่ะนะครับ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้นะครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆใช้น้ำมันในการ ทำให้ยางขึ้นขอบโดยการเอาน้ำมันไปทาขอบยางหรือบีบน้ำมันใส่ขอบยางนะครับเพื่อนๆ นะครับ อย่าลืมว่ายางกับน้ำมันนะครับ ไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอาจจะ ทำให้ยางเราบวมนะครับ ยางเราบวม นะครับเพื่อนๆมีผลนะ ผมอยากให้เพื่อนๆใช้นะครับ น้ำยาล้างจาน นะครับ หรือว่าผงผงซักฟอกนะครับ ผสมมาแบบเข้มข้นเลย เอาแบบลื่นๆเลย นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างมืออะไรประมาณนั้นก็ เอาใส่เพียวๆเลยนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ใช้ได้ผลเหมือนกันนะครับ ยางก็จะขึ้นขอบเร็วเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับยางแล้วก็วงล้อใหม่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิจารณาเอานะครับ ยาง บางยี่ห้อขึ้นขอบยากจริงๆนะครับ ยางอ่าไม่ใช่วงล้อบางยี่ห้อ ก็เหมือนไม่ลื่นเหมือนฝืดนะครับ เพื่อนๆยางก็ไม่ค่อยแค่ขึ้นขอบสักเท่าไหร่ นะครับ อันนั้นก็พิจารณาเอานะครับ อ่าไม่เว้นแม้กระทั่งยี่ห้อดีๆนะครับ ก็มีปัญหานะครับ วงล้อบางวง ไม่กลมบางวง อ่าตรงข้อต่อดัดไม่ได้เลยบางวงตรง ข้อต่อทั้งกระดกทั้งสายเลยตรงข้อต่อดัดไม่ได้เลยก็มีนะครับเพื่อนๆก็ต้องเลือกสักนิดนึงเวลาเราไปซื้อวงล้อไม่ใช่ว่าหยิบมาเลยนะครับต้องเล็งต้องเอามือลูบดูตรง ข้อต่อนะครับข้อต่อของวงล้ออ้าวข้อต่ออยู่ตรงไหนนะครับข้อต่อก็อยู่ตรงข้ามกันกับรูจุ๊บลมนั่นแหละนะครับถึงจะเป็นข้อต่อนะครับ นี่นะครับเวลาเราสานซี่นะครับ อ่าซี่หนึ่งเจ็ดสองสำหรับ อ่าวงล้ออ่าสำหรับดุมล้อแบบย่อนะครับก็จะ อ่าด้านบนก็จะไขว้ไปทางซ้ายเยื้องไปทางซ้ายด้านล่างก็จะเยื้องมาด้านขวาเป็นลักษณะคล้ายๆกับกากบาทนะครับเพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกว่าสานซี่ตรงนะครับทีนี้ปัญหาต่อมานะครับเพื่อนๆปัญหาต่อมาที่ผมเจอ นะครับ นี่เบอร์สิบสี่ครับ จากเดิมนะครับ วงล้อตัวเดิมที่อยู่กับตัวรถเป็นน็อตเบอร์สิบสองทีนี้ลูกค้าซื้อมาให้ใส่ นะครับก็เป็น อ่าน็อตเบอร์สิบสี่ทีนี้น็อตเบอร์สิบสี่เราก็ไม่ได้เอามาติดร้านไว้ด้วยนะครับ ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีงาน ลักษณะนี้เข้ามาไง นะครับทีนี้ นะครับหลังจาก มีปัญหาน็อตยึดสเตอร์เปลี่ยนจากเบอร์สิบสองเป็นสิบสี่แล้วนะครับ อ่าปัญหาหาน็อตก็ยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อมาติดร้านไว้นะครับ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่เราเจอ นะครับเนี่ยน็อตนะครับน็อตตัวนี้นะครับเบอร์สิบสี่แล้วก็หมุนตัวผู้ตัวเมีย หมุนเข้าได้ปกตินะครับหมุนเข้าได้ปกตินะครับ นี่นะครับเอามาหมุนให้ดูเลยนะครับ เห็นไหม นะครับอันนี้ก็เกลียวน็อตตัวผู้ก็ไม่ได้เสียนะครับเพื่อนๆก็หมุนเข้าได้ปกติ นะครับ หมุนเข้าได้ปกตินะครับแต่ว่าไม่ได้ล้างเกลียวไง นะครับนี่ก็หมุนเข้าไปได้ปกติคลายออกได้ปกตินะครับเพื่อนๆอ่าคลายออกน็อตออกให้ดูก่อนทีนี้เราน็อตตัวที่ขันได้ปกตินี่ไง นะครับพอเราเอามาหมุนเข้ากับดุมล้อนะครับ หมุนลงไปได้ สองสาม เกลียวแล้วก็ไม่สามารถหมุนไปต่อได้นะครับไม่ว่าจะใช้น็อตเบอร์สิบสี่ตัวใหม่ตัวเก่าแค่ไหนก็หมุนเข้าไม่ได้ นะครับนี่ก็คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง นะครับนี่ก็คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง นะครับนี่หมุนมันหมุนไม่เข้าเลยนะครับก็เป็นน็อตเบอร์สิบสี่เหมือนกันนั่นแหละ นะครับ หากเพื่อนๆเจอเคสแบบนี้ นะครับหากเพื่อนๆเจอเคสแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเพื่อนๆได้น็อตเบอร์สิบสี่มานะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปเจาะนะครับ ไม่ต้องไปเพื่อนๆไม่ต้องไปเอ่อเอาสว่านเจาะแล้วก็ร้อยน็อตตัวเมียนะครับไม่ต้องเลยนะครับ ให้เอา น็อตเบอร์สิบสี่เรานี่แหละนะครับหมุนตาบลงไปเลยนะครับ ให้เอาน็อตเบอร์สิบสี่ธรรมดาหมุนตาบลงไปเลยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆถ้าใครมีบล็อกลมมีบล็อกไฟฟ้าก็ยิงลงไปเลย นะครับ อาสาเหตุที่เขาทำมาลักษณะแบบนี้นะครับนะครับผมคิดว่า เขาทำออกมาเพื่อป้องกันอาการน็อตคลายตัว นะครับเพราะว่า ผมได้เอาบล็อกลมยิงลงไปแล้ว เกลียวไม่เสียเกลียวไม่ยืดเกลียวไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น นะครับ อ่า นะครับก็ได้ลองอ่าทดสอบเอาบล็อกลมยิงไปทุกตัวแล้วล่ะตาบ นะครับตาบเพื่อที่จะใส่น็อตยึดสเตอร์นะครับเพื่อนๆเกลียวไม่เสีย นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาบล็อกลมยิงลงไปเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆนี่ก็คืออีกปัญหาปัญหาหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นนะครับกับ อ่า ดุมล้อนะครับดุมล้ออ่าแบบย่อนะครับเพื่อนๆสรุปแล้วนะครับปัญหาที่ อ่าเจอมานะครับกับดุมล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นซี่เจาะบังคับทิศทางมาทำให้เราสานยากลำบากแล้ว นะครับ มาเจอวงล้อบางวงนะครับ อ่ายางไม่ยอมขึ้นขอบนะครับเจอยางบางยี่ห้อก็ไม่ยอมขึ้นขอบอีกนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ยังมาเจอนี่แหละนะครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับเพื่อนๆอีกปัญหาหนึ่งก็คือ น็อตสเตอร์นะครับ เดิมทีเคยใช้เป็นเบอร์สิบสอง นะครับตอนนี้มาเป็นเบอร์สิบสี่ก็หาน็อตยากเข้าไปอีกนะครับหาน็อตยากแล้วยังไม่พอนะครับเพื่อนๆก็ยังมาเจอ นี่แหละ หมุนน็อตไม่ลงหมุนน็อตไม่เข้านะครับก็ให้เพื่อนๆทำการตาบเกลียวเลยแล้วกันเวลาเพื่อนๆจะไปซื้อดุมล้อนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยว่า ไอ้น็อตยึดสเตอร์เนี่ยนะครับ เขาออกแบบมาเป็นน็อตเบอร์อะไรเราก็ต้องซื้อน็อตเบอร์นั้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าบางทีถือเฉพาะดุมล้อมาที่ร้านผมก็ไม่ได้เอายางเข้ามาอ้าวไม่ไม่ใช่ไม่ได้ซื้อน็อตเข้ามานะครับ อ่า เราจะซื้อมาเฉพาะจำเป็นที่ใช้งานเท่านั้นนี่น็อตตัวใหม่ก็ยังขันไม่เข้านะครับเพื่อนๆสุดท้ายผมก็เอาบล็อกลมยิงลงไปเลยนะครับก็ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยส่งงานได้นะครับเอาคลิปนี้ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพียงแค่นี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับตอนที่สองครับเพื่อนๆ